花見ですよ。
นี่นะคะ
見は何ですか？
ดู
花は？
ดอกไม้
はい。
ตอนนี้เรามาดูดอกไม้ดอกซากุระนะคะ นี่ค่ะ
でも日本では大体花イコール桜だから。
นี่ บาน บานนะคะ นี่ก็มี เขามาฮานาบิ ฮานามิกันนะคะฮานาบิคือดอกไม้ไฟนะฮานามินะ เขาเกลียบรวยเพื่อน
見が。
จะไน นี่นะ โอ้
クレープ作ってるよ、うち。クレープ。弥彦の桜を見るにはこれに乗っていく。
そうか。
そこにステーションがあるんだよ。
じゃあ行こう。
ここに車を置い
ตรงนี้ไปศาลเจ้ายาฮิโกะได้นะคะ ก็เอาเอาเอา รถมาจอดตรงนี้แล้วก็ไปยาฮิโกะได้
あっちにはパーキングあるけどね。
そうか
うん、ここでもいいし。うん。
ก็มีนะคะ แล้วก็นั่งรถไฟไป เราชอบนั่งรถไฟ นี่ค่ะ โอ้มี ร้านรวงด้วยนะคะ
私たちは何だっけ、電車乗って、もみじを見に行ったんですか？
そうです。
バイマイシリアン見に行ったの？
うん、何回何回か前。待ってね。นี่เป็นสวนเล็กๆนะ สวนเล็กๆ เรามาดูซากุระสวนเล็กๆพอ ตามสไตล์เรา อันนี้ก็เป็นในอำเภอนะ
お母さんと子供、
เป็นศาลเจ้า
そう、お蕎麦食べてる。
มาเคยมาหลายครั้งแล้ว มี มีสนามเด็กเล่นด้วย
椿はキラキラじゃないんだ。
ซือบากิว่าอิโรอิโร ชิรุยกะ
うん。
อันนี้เป็นดอกซือบากิชนิดหนึ่งนะ
見て、ああいうふうにね、こういうふうにドンと落ちるのだ。一つの花が。
อืมลุงกำลังจะบอกว่า
サザンカはこれバラバランとひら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 落ちてくる。
อืมอืมอืม
これはドン
อืม
こうと。
คือดอกเอ่อซือบากิเนี่ย นี่นะ อันนั้นก็ซือบากิ อันนี้ก็ซือบากินะ มันจะร่วงแบบทั้งดอกเลยอะอ่ะ ให้ดู นี่ โซยุ แบบทั้งดอก แต่ว่าดอก อะไรนะซาซังกะ
これはサ、サザンカは。
มันจะ กะเนี่ยมันจะร่วงเป็นกลีบๆเหมือนซากุระ แต่ว่าเนี้ยบานตอนเนี้ยก็คือดอก ซึบากินะคะ
これはね、これ
อ๋อ อันนี้ก็ซึบากิเหมือนกัน
玉だだ、普通のナチュラルだ。
นี่เป็นของแท้ซึบากิที่ยังไม่เปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ นะคะ ก็ประมาณเนี้ย แต่ว่านี่สวยดีอะ เป็นของแท้ซึบากินะ นี่นะคะ นี่มันจะมีแบบพู่ๆตรงกลางอะ
ちょっとだから前違う。
<laughs> บอกไม่สวยแต่เราเราว่าสวย มันไม่ปลอมอะเนี่ย มันไม่ปลอมเหมือนอ่าซึบากินั่นนะแต่นะちょっとこってนะちょっとこれนี่ ขาวขาว อันนี้มันเป็นคอนเซปต์ของเรานะ เราชอบเข้า เข้าวัดนะ เข้าศาลเจ้า คอนเซปต์ของเรา
噴水があるよ。
เว้ยกะ
噴水ってわかるかな？噴っていうのは、こう、
เออ 女の子かわいい。
スプリング。
スプリンか。
で、水は水だ。噴水。
นี่พามาสะพานสีแดง
サパン。
綺麗だ。เออ <laughs> เธอเถอะ
お、カメさんがいるね。
何ですか？
カメさんですね。
カメさんですね。
おカメさんはほら、カメさんが。
おいで、ハロー。魚、そこある？そこだ。
カメさんだ。
カメさん。
うん、それはそれはそれは。
カメさん。
泳いでる。
鯉が来てる、鯉。
นี่魚もう。นี่นะคะศาลเจ้า ศาลเจ้านะคะ ตรงนี้ที่เราเคยมา อันนี้นะคะ มาเสี่ยงดวง เอ้ยไม่ใช่เสี่ยงดวงเขาเรียกอะไร เสี่ยงซิมซี ก็มีคนกำลังขอพรอยู่นะ ขอพรเทพเจ้าอยู่ คามิสังะ คามิสังะโอเนไง するนี่อันนี้ก็
します。
ฮาจิมันตมะはい。
じゅうえんでいい。
じゅうえんない。あ、いいや。
まず、にはいって書いてある。two times。
いいよ、遠い方がいいよ。
โอ้อุมะ
これはね、お願いを書いてここにするの。
อันนี้จะเป็นพวกคำขอต่างๆนั่นแหละแล้วก็มาแขวนไว้ เป้าอันนี้ถึงเป้า
これはね、あ、
これは
当たりってことだ。ここはなんか、パーパスで当たりますようにっていうことだ。これはいいホースでしょ。
อืม อืม これは何早い
うん、ちょっと、
ความหมายคืออะไร
馬は。
これ結婚か違う子供
これはね、七五三って子供がね、なんか、丈夫に育つように。
อ๋อ ให้ลูกๆเด็กๆแข็งแรงนะฮะ
うん、ぐ、なんか、 grow up なんかin health か。
อันนี้ หมายถึงอะไรเพื่อนคิดว่า
うん。
อันนี้ไม่ไม่รู้อะแต่อันนี้รู้
多分これはrealize してくれる人だよ。
เร็วอะไรเงี้ยเหรอ
ここ、お願いが書いてあるね。これは、なんかこの人は、
ถึง
今の、
นี่ นี่ถ้ามีที่ล้างมือแบบนี้ก็คือ ศาลเจ้านะคะเพื่อน ถ้าแบบว่ายังแยกไม่ออกนะขนาดเรามาอยู่นานชอบเข้ายังแยกบางทียังหลงๆเลย แบบว่าเวลา ไปไปวัดดันไปแบบว่าตบมือสองครั้ง นี่นะคะโอเคแล้วก็ มาศาลเจ้า ศาลเจ้านี่ก็จะเป็น ทางชินโตนะคะ เป็นความเชื่อ
神道ね。
ทาง
ここは八幡様。
นิกายนะ ชินโตนะคะเพื่อน นับถือเทพเจ้านะ ส่วนมากจะเป็นเทพเจ้า แบบตามธรรมชาติอย่างเช่น ภูเขาเหล่ากา ทุ่งนาต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ พระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยธรรมชาติทั้งหลาย นะคะ คามิสามะเทพเจ้า
あれかわいいね、うーちゃん。うーちゃん、くーちゃんだ。
อันนี้ โซกะ
狛犬。
โคมาอินุ โคมาอินุนะคะอันนี้ไม่ใช่สิงโตนะคะเป็นโคมะเป็นน้องหมานะ
かわいいね、ナイティさん。
อ่าเหมือนกันคือจังเชิดโตนางกะ
あ、ヤヒコラインが来た。
โอ้นี่ไง รถรถไฟไปยายโกะนะก็นั่งจากสถานีซันโจซือไอซันโจฮิฮิกาชิซันโจก็ได้นะคะ
はい、そうだ、東三条から。
หรือว่าซันโจ ซันโจเด็กซันโจเด็กที่ไหนเจ้าฮิกาชิ
そこ三条、そこ三条。
อ๋อ
あっち、その隣東三条。
อืมอืมอืม ฮิคากิพอดีเราอยู่แถวฮิคากิซันโจ คิเรเดสเน่โคโนะอากายเนาะ ปีนี้ซากุระก็จะ ไม่ใช่ปีนี้ส่วนนี้นะคะ ซากุระไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปสวนอื่นกันดีไหม มีห้องน้ำให้ด้วยนะ
ここ何回も来たよね。
อ่านางไก่ เรามาที่นี่กันหลายรอบมากค่ะ
あれ、ワンピーマンとここに来て。
สวนสาธารณะ
でも、あれだね。
เล็กๆของเรา
お、
สมัยก่อนมาบ่อยเพราะว่า อยู่ในอำเภอไง อยู่ตั้งห้าปี ไฮ แค่ ร้านเครปนะคะเครป ดอกซีเซงก็มีซีเซง เครป โอเค